หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็จะเช็ดตัวให้มันแห้งหมาดๆนะคะ แล้วก็จะลงตัวนี้ Palmer's Skin Therapy Oil นะคะ เป็นออยล์บำรุงผิวค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นออยล์พรีเมียมบำรุงผิวแก้ปัญหาผิวต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็นนะคะ ผิวแห้งขาดน้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอนะ ตัวเนื้อออยล์เนี่ยคือจะมีความซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะและมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ จะเห็นว่าผิวรอดเนี่ยมีรอยจากยุงกัดค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็น้ำเหลืองไม่ดีด้วย ก็เลยจะทิ้งรอยเอาไว้ให้หลอดค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หายช้าด้วย ตัวออยล์ตัวนี้จะช่วยลดพวกรอยต่างๆได้ดีมากเลยค่ะทุกคน และเก็บกักความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องรอยแตกลายนะคะ เขาจะจางลงใน แปด สัปดาห์ค่ะ เมื่อใช้อย่างสม่ำเสมอนะ ตัวนี้ไม่มีสารเคมีอันตรายที่ก่อให้เกิดการแพ้การอุดตันของรูขุมขนค่ะ และกลิ่นก็เป็นรส hemp oil นะคะ หอมละมุนผู้ดีติดผิวดีมากด้วยค่ะ หาซื้อง่ายๆได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตบูธและร้านขายยานะคะ หรือว่าทางช่องทางออนไลน์ของทางแบรนด์นะทุกคน ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา แปดร้อยหกสิบ บาท วันนี้เลือกใส่คอนแทคเลนส์ของจีนสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ สีสวยมาก ตาเปลี่ยนสัญชาติไปเลยราคาก็น่ารักมากเลยค่ะ ห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองแต่รอนานหน่อยนะ ลงบำรุงผิวกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยจะฉีดสเปรย์น้ำแร่ให้ทั่วทั้งผิวหน้านะคะ เพื่อทำให้ผิวมีความเย็นเวลาลงพวกบำรุงหรือว่ากันแดดเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าผิวได้ดีค่ะ แล้วก็จะทำให้พวกเมคอัพเนี่ยติดดีด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะลงกันแดดตัวเดิมของเราก็คือตัว ALLIE นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบใช้มาก เขาจะเป็นสูตร cool นะคะ มีความเย็นผิว ใช้คู่กับแปรงเกลี่ยรองพื้นของ Meilinda รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะคะ ลงกันแดดให้ทั่วทั้งหน้าแล้วก็คอเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเราใช้กันแดดแบบค่อนข้างเยอะมากเลย เพราะว่าถ้าใช้น้อยเกินไปก็คือมันจะไม่ช่วยอะไรเลยสำหรับผิวหน้า แต่ถ้าใช้มากเกินไปทุกคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของหน้าไหลหน้าเยิ้มถูกปะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกกันแดดที่ หน้าแบบไม่ไหลเยิ้มไม่หยานะคะ อย่างตัว ALLIE เนี่ยเวลาใช้แล้วอ่ะผิวมันจะมีความฉ่ำจริงอยู่นะคะ แล้วก็มีความใสขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทารองพื้นเพิ่มเลยก็ได้ มันให้เป็นงานผิวที่ดูฉ่ำๆผิวแบบสวยเลยอะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากลบพวกรอยคล้ำใต้ตาหมีแพนด้าของเราด้วยลิปสีส้มค่ะ ถ้าใครฟันเหลืองเนี่ยทาลิปสีส้มไม่รอดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เอามาใช้ทาบริเวณใต้ตาได้แทน corrector นะคะ จากนั้นเราจะใช้ตัวมาสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้วนะคะ มาปัดคิ้ว เพื่อทำให้คิ้วของเราดูอ่อนลงค่ะ จะปัดตามแนวคิ้วของเราค่ะ ขนคิ้วไปทางไหนก็ปัดไปทางนั้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะปัดตรงช่วงหัวคิ้วให้มันตั้งขึ้นด้วยค่ะ รอบนี้จะใช้ contour ในการเขียนคิ้วนะคะ เพราะว่าสี contour ค่อนข้างอ่อนค่ะ เราจะเขียนตรงช่วงหางคิ้วนะคะ เติมเต็มตรงช่วงที่มันแหว่งๆไป อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัว contour สามารถเอามาเขียนคิ้วได้ไหม สรุปก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่เท่ากับ จริงๆมันก็ได้แหละทุกคน แต่แค่มันอ่อนมากๆเท่านั้นเอง หลอดว่าสี contour ที่เอามาใช้เนี่ยมันก็สามารถใช้แทนพวกที่เขียนคิ้วได้นะคะ เราก็รู้สึกว่ามันให้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติดีด้วย เพราะว่าสีมันค่อนข้างอ่อนอย่างที่บอกไปนะคะ ส่วนตรงหัวคิ้วนะคะ เราก็จะตวัดให้มันตั้งขึ้นนะคะ ลงคอนซีลเลอร์บริเวณเปลือกตาค่ะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เป็นของ Anastasia เป็นแท่งโปรดลูกรักหมดแล้วซื้อซ้ำนะคะ ชอบมากเพราะว่าเนื้อเขาปกปิดดี แล้วก็มีเฉดสีให้เลือกหลายเฉดเลย เราจะทำการ tap tap เกลี่ยตัวคอนซีลเลอร์บริเวณเปลือกตาค่ะ จากนั้นก็จะใช้คอนซีลเลอร์กับแปรงอันเล็กๆนะคะ เอามาเก็บคิ้วให้ได้ทรงมากขึ้นนะคะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปเก็บคิ้วให้ได้ทรงขึ้นนะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยมาเกลี่ยกับมือเพื่อให้เอาส่วนเกินออกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเก็บคิ้วบริเวณใต้ท้องคิ้วค่ะ ตรงช่วงหางคิ้ว แล้วก็ตรงช่วงข้างบนคิ้วนะคะ พอเก็บทรงคิ้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ตัวพัฟ cushion เนี่ยค่อยๆเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างชั้นตากันนะคะ ด้วยตาข่ายสองชั้นของ Hello ค่ะ อันนี้จะใช้ size M นะคะ แต่ก่อนที่จะสร้างก็จะต้องเอ่อมากะก่อนว่าเราต้องการชั้นตาแบบไหนนะคะ พอได้ชั้นตาที่เราต้องการแล้วก็ใช้กาวมาทาบริเวณเปลือกตาค่ะ ใครที่ไม่ถนัดแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้กาวทากับตาข่ายได้ แล้วก็ค่อยมาติดได้นะคะ แต่ส่วนตัวคือขี้เกียจค่ะ ก็เลยใช้กาวทาที่เปลือกตาแล้วค่อยเอาตาข่ายมาติดนะคะ พอติดตาข่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดชั้นตาให้มันเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นว่าชั้นตาข้างนึงก็คือมีความโตขึ้นค่ะ เรารู้สึกว่าติดสูงไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกข้างนึงก็คงสูงเท่ากันนะคะ ให้พื้นที่ชั้นตามันเยอะหน่อยนะคะ เวลาเราแต่งตาเนี่ยมันจะได้จึ้งๆนะคะทุกคน อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะคะทุกคน แต่เห็นว่านะชั้นตาก็คืออีกนิดนึงจะติดคิ้วอยู่แล้วนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ทับที่เปลือกตาอีกหนึ่งรอบค่ะ ใช้อายแชโดว์ของ Anastasia ที่เป็นสีขาวนะคะ ทาให้ทั่วทั้งเปลือกตาค่ะ จะใช้อายแชโดว์ของ Peripera Moonlight Lavender Pink นะคะ ใช้สีเทากับสีที่อยู่ข้างๆกันมาคัดเบ้าค่ะ การคัดเบ้าก็คือค่อนข้างง่ายแล้วนะ เพราะว่าเราติดตะข่ายสองชั้นนะคะ เลยจะทำให้ชั้นตาของเราชัด แล้วก็จะมีเบ้าตาอย่างชัดเลยค่ะ เราจะต้องการเบ้าตาอย่างชัดๆนะคะ ก็เลยจะลงให้มันเข้มนะทุกคน เสร็จแล้วลงคอนซีลเลอร์บริเวณใต้ตานะคะ เพื่อกลบตัวสีลิปก่อนหน้าที่เราลงไปค่ะ ใช้อายแชโดว์สองสีเดิมนะคะ จากนั้นเราก็มาทาบริเวณใต้ตาค่ะ ใช้อายแชโดว์สีม่วงอ่อนนะคะ มาทาทับบริเวณใต้ตาล่างอีกหนึ่งรอบค่ะ ตาจะได้ดูสดใสขึ้นนะคะ ใช้ดินสอเขียนขอบตาสีขาวมุกมาทาตรงอินไลเนอร์ใต้ตาค่ะ เวลาเขียนขอบตาล่างด้วยสีขาวมุกเนี่ยมันจะทำให้ตาดูกลมโตขึ้นนะคะ แล้วเราจะเน้นการเขียนตรงช่วงหัวตาด้วยให้มันแบบชัดๆเลยนะคะ เวลาเขียนตรงหัวตาให้มันแบบชัดมากๆเลยอะตรงหัวตามันก็จะดูเปิดด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้ตาดูกลมโตนะคะ แล้วเราจะทาทับด้วยอายแชโดว์สีขาวซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ใช้คู่กับแปรงหัวตัดนะคะ หัวเล็กๆแบนๆอย่างเงี้ย เวลาเราทาบริเวณใต้ตา มันเลยจะทำให้ทาได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะทาตรงช่วงหัวตาด้วยค่ะ เราจะลงแบบสีขาวค่อนข้างแบบชัดมากๆเลยนะคะ ใช้อายแชโดว์สีชมพูนะคะ มาทาบริเวณหางตาแล้วก็ขัดเบ้าด้วยค่ะ สีนี้นะคะเป็นสีจาก palette Anastasia นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์ค่ะ อายไลเนอร์ที่ใช้วันนี้จะเป็นของ แม็ก นะคะ วันนี้เราจะเขียนอายไลเนอร์แบบหางตาตกนะคะ ใช้อายแชโดว์สีขาวมาเขียนตรงชั้นตาค่ะ ล่างออกมาให้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็เขียนตรงหัวตาด้วยค่ะ ให้สีขาวชัดนะทุกคน เสร็จแล้วใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ มาเขียนตรงขอบตาค่ะ โดยการเว้นระยะตรงสีขาวเอาไว้นะ แต่ก่อนที่เราจะเขียนขอบตาเนี่ย เราจะต้องเอาอายแชโดว์สีดำส่วนเกินออกก่อนนะ ไม่นั้นมันจะเข้มเกินไปนะคะ แล้วเวลามันเละก็คือจะเละเลย แก้ยากด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ดัดขนตาติดขนตาปลอมกันค่ะ วันนี้เลือกใช้ขนตาปลอมแบบจับช่อมาให้เลยนะคะ เราจะวางทาบตรงบริเวณกึ่งกลางก่อน แล้วก็มาจัดตรงหางตานะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาติดตรงหัวตาค่ะ พอติดเสร็จนะคะ ก็ใช้นิ้วหรือว่าใช้ตัวแหนบนะคะ ค่อยๆดันขนตาให้มันชิดกับ ขนตาของเราที่สุดนะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตัวขนตาเราเนี่ยมันจะเด้งออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องกดๆมันนิดนึง เสร็จแล้วก็ดัดขนตาปลอมกับขนตาจริงเข้าด้วยกันค่ะ พอขนตาปลอมดัดแล้วนะคะ มันก็จะดูงอนขึ้นด้วยค่ะทุกคน ใช้มาสคาร่าปัดซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ปัดทั้งขนตาจริงกับขนตาปลอมของเราเข้าด้วยกันนะคะ พอปัดมาสคาร่าแล้วขนตามันก็จะดูจับช่อเรียงเส้นสวยงามนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แหนบในการจับช่อเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยค่ะ เราจะเว้นตรงช่วงสีขาวเอาไว้นะคะ อย่าให้มันเป็นเลอะนะ ไม่นั้นมันจะไม่สวยนะคะ พอเราได้ขนตาแบบที่เราต้องการแล้วเราจะใช้แหนบในการจับช่ออีกหนึ่งรอบค่ะ อยากให้ขนตามันเรียงเส้นสวยงามนะคะ เหมือนขนตาบนค่ะ จะแซมขนตาล่างด้วยขนตาปลอมนะคะ แบบช่ออันเล็กๆค่ะ เราจะติดตามแนวขนตาที่เราวาดไปที่เป็นสีดำอะค่ะทุกคน วิธีนี้ก็คือค่อนข้างยากเราก็ต้องใจเย็นหน่อยนะคะ ติดขนตาล่างเสร็จก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยให้หมดนะคะทุกคน โดยการใช้อายแชโดว์สีขาวมาทา แล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ มาเขียนตรงขนตาจริงกับขนตาปลอมซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ จะใช้คอนซีลเลอร์แทนการใช้รองพื้นนะคะ ตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้เป็นของ Anastasia อย่างที่หลอดบอกไปนะ เป็นตัวที่หลอดชอบใช้มากเลย เป็นคอนซีลเลอร์ที่คุ้มราคามาก หลอดเขาจะใหญ่แล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ ลุคการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ หลอดได้ inspiration มาจากหนังเรื่องบาร์บี้นะทุกคน หลอดเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบดูการ์ตูนเจ้าหญิงมาก เราก็เลยสานฝันวัยเด็กแต่งหน้าเป็นบาร์บี้เลยละกัน และหนังเขากำลังฉายอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปดูแล้ว พอเราลงคอนซีลเลอร์เสร็จนะคะ จะเห็นว่าผิวมีความแบบกริบมากเลย จากนั้นเราก็จะมา shading จมูกนะ จะเห็นว่าจมูกหลอดใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าจมูกบวมอยู่นะ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ จมูกก็ยังไม่ยุบเลย เราก็เลยจะต้อง shading จมูก ให้มันดูเรียวเล็กลงค่ะ วิธีการ shading ก็คือเราจะเน้นตรงปลายก่อนนะคะ แล้วก็ตัดบริเวณปลายจมูกค่ะ แล้วก็เริ่มจากตรงสันจมูกนะคะ ไล่ลงมา พยายามเขียนตรงสันเนี่ยให้มันเรียวเล็กลงนะทุกคน จริงๆเราต้องใช้ contour นะคะ แต่เราใช้อายแชโดว์ในการเขียน ตอนแรกก็เห็นว่าเป็นสีเทา แต่พอลงจริงๆมันไม่ใช่สีเทาอะสิคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกมาก็สวยเหมือนกันแหละค่ะ เราก็ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จะ shading จมูกสีเข้มเลยนะ ถ้าสีอ่อนเนี่ยคือมันจะ ดูบวมอยู่ แต่ถ้าเราเขียน shading จมูกที่เป็นสีเข้มเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะดูเล็กลงอย่างในคลิปเลยนะคะ อันนี้คือใช้เวลาในการเหลาดั้งนานมาก มันค่อนข้างยาก เพราะว่าเราต้องต้องสร้างโครงขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย อย่างแบบในคลิปเราจะ shading ตรงสันจมูกแบบค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็เรียวเล็กด้วย แล้วก็จะเน้นตรงช่วงปลายจมูกด้วยนะคะ เพราะว่าปลายจมูกก่อนที่เราจะ shading เนี่ย เขาจะมีความบวมใหญ่เหมือนชมพู่เลยค่ะ พอเราลง shading จมูกไปนะคะ จมูกก็จะดูเรียวเล็กลงแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาไฮไลท์ค่ะ เราจะวัดตรงช่วงใต้ตานะคะ แล้วก็ใช้สีขาวเนี่ยทาลงไปเพื่อเพิ่มมิติให้กับสันจมูกค่ะ จมูกจะได้ดูเรียวเล็กลงด้วยนะคะ แล้วก็ทาตรงปลายจมูกด้วยนะคะ วันนี้จะใช้ที่ปัดแก้มของ odbo Signature four Shade Blusher นะคะ ตัวนี้ขอนำเสนอเลย เพราะว่าเป็นที่ปัดแก้มสี่ช่องสี่สีด้วยกัน เหมาะสำหรับผิว warm tone แล้วก็ cool tone เลยค่ะ อย่างตัว warm tone นะคะ ก็จะเป็นออกแบบโทนส้ม แล้วก็หนึ่ง palette เนี่ยก็คือจะมีทั้งหมดสี่สีอย่างที่บอกนะ ส่วน cool tone นะคะ ก็จะมีสีชมพูแล้วก็ม่วง ซึ่งเวลาปัดแก้มเนี่ย ตัวนี้ก็จะทำให้หน้าดู bright ขึ้นด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หลอดก็จะใช้สี cool tone นะคะ สีนี้เลย เนื้อสัมผัสจะบางเบาเกลี่ยง่ายและกลืนไปกับผิวเลยค่ะ ตัวนี้สามารถเพิ่ม layer ความเข้มของแก้มได้นะ เพราะว่าเขานะคะจะมีเม็ดสีที่แน่น ให้สีที่สดใสและก็ติดทนนานด้วยค่ะ อย่างหลอดเองนะคะจะใช้สีม่วงผสมกับสีชมพูคู่กัน แล้วก็มาแถบๆตรงที่หน้าแก้มนะคะ เวลาปัดไปแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มสีสันให้กับหน้าให้หน้าดูสว่างอย่างที่บอกไปค่ะทุกคน มันก็จะดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ เอาดีๆ palette นี้สีน่ารักมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิว cool tone และอยากได้ที่ปัดแก้มนะคะ ตัวนี้เขารวบรวมมาให้ถึงสี่ตัวใน palette เดียวกันเลยค่ะ และตัวนี้นะคะ ราคาย่อมเยาน่ารักมากเลยค่ะ หาซื้อได้ง่ายด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่ Lazada Shopee นะคะ Eve and Boy Beautrium Watsons และก็ Konvy ค่ะ พอปัดแก้มเสร็จก็ใช้สีม่วงนะคะ มาทาบริเวณปากค่ะ และก็ใช้ลิปของ Fenty Beauty นะคะ เอามาทาข้างในปากค่ะทุกคน สีนี้นะคะก็มีความน่ากลัวหน่อยๆนะ แต่พอทาลงไปคือสวยมากเลยค่ะ เราก็จะวาดเป็นปีกนกที่ปากด้วยนะ ปากจะได้ดูมีกระจับนะคะทุกคน